หนูพูดอังกฤษได้เหรอ
เว้าบ่ได้เอ้ยไม่ใช่ ลืมค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่ออะตอมค่ะ
ชื่อเคสค่ะ
อยู่โรงเรียนอะไรครับ
SISB ค่ะ
SISB ซึ่งอะตอมรู้ว่าย่อมาจาก
Singapore International School of Bangkok ค่ะ
คือเราต้องไปเรียนที่สิงคโปร์ปะ
ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องค่ะ เป็น international school เฉยๆ
แล้วหนูอยู่แบบ year อะไรอะ
Year 10 ค่ะ แต่ว่าถ้าเรียกเป็นเกรดก็เกรด9ค่ะ
ก็คือม.3 อยู่ม.3เอ้ยหนูพูดอังกฤษได้เหรอ
เว้าบ่ได้
เอ้ยไม่ใช่ ลืมค่ะ
คือหน้าหนูฝรั่งมากคือว่าวมาได้เหรอแล้วหนูพูดอังกฤษได้ไหมเนี่ย
Yes.
โอ้พี่ก็พูดได้ละอังกฤษอะพี่พูดชับเลยละอังกฤษอะสำเนียงพี่พอได้หรือเปล่า
พอได้ค่ะสำเนียงเหมือนกันค่ะ
พอได้เลยอันนี้พี่อยากรู้ม.3เนี่ยเรื่องเรียนความรักแล้วก็พ่อแม่เนี่ยเขาเลือกอะไรอันดับหนึ่ง
ความรักค่ะ
หนูขอเรียนก่อนค่ะ ตอนนี้เกรดตก
หมายถึงคนอื่นเลือกความรักค่ะ แต่หนูเลือกเรียน
นั่นแน่ มีแฟนไหม ไม่มีเราอะ
ไม่มีค่ะ
เด็กม.3สมัยนี้เขาชอบผู้ชายแบบไหน
ชอบผู้ชายจีนค่ะ
ทำไมต้องจีนด้วย
จะได้พูดภาษาจีนฝึกภาษาจีน
แล้วหนูอะสเปคหนุ่มๆ
ชอบคนดีค่ะ พูดรู้เรื่องเพราะหนูพูดไม่รู้เรื่องค่ะ
เคยเจอคนไม่ดีไหม
เยอะค่ะ เจอคนไม่ดี
คือเขาทำไมเดินมาแล้วต่อยหน้าเราเลย
เดินมาแล้วแบบขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ไปเลย ไปเลยเคสไปเลย โอเควันนี้มีขนมโปโกโร่มาให้ด้วยครับนี่ รับไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย